ทุกคนครับ อยู่จนฟ้าแจ้งเลยวันนี้ เมื่อคืนนอนวัด <laughs> นอนศาลาวัด <laughs> เมื่อคืนนอนศาลาวัดนะ แอด นอนศาลาวัดเมื่อคืน นี่ฮะ อยู่จนฟ้าแจ้งเลยนะ นอนศาลาวัดนะฮะ เอ้า นี่ฮะ แจ้งแล้ว หาล้างหน้าล้างตากัน เมื่อคืนตกทั้งคืนฮะ คอนเสิร์ตแอมขึ้นฝนตกหนักเลยเมื่อคืนนะฮะ ตกหนักจนตี 3 ก็ยังไม่หยุดนะ ไม่รู้หยุดตอนไหนเหมือนกัน ตี 3 ก็ยังไม่หยุด เนี่ยสภาพพื้นที่ตอนนี้ นอนกับพี่กิตินะฮะ พี่กิติ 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 พระจะทำวัตรละ โอเค อยู่ข้างนอก
โชคดี แล้วเจอกัน
ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม หลับฝันดีไหมเมื่อคืน หลับฝันดีไหม
หลับ
หลับดีไหมเมื่อคืน
ได้ โชคดี ไปคราวหน้าได้เจอกัน
โอเค โอเค พี่กิติ เดี๋ยวเมื่อคืนผมก็หลับกับพี่กิติที่ศาลาวัดนะฮะ ก็บรรยากาศเช้านี้ เมื่อคืนก็สนุกสนานครับ เมื่อคืนกับคอนเสิร์ตน้องต้นข้าวนะ ก็อลังการงานสร้างงานโชว์ <laughs> คนแน่นหน้าเวทีเหมือนเดิมนะฮะ เช้านี้ก็ โอ้ บรรยากาศสดใส นี่คือบรรยากาศฟ้าหลังฝนจริงๆ พระกำลังจะฉันทำวัตร นี่ฮะ บรรยากาศหลังจากที่ฟ้าแจ้งแล้ว เมื่อคืนก็โอ้ถ้าฝนไม่ตกเนี่ย FC ต่อแถวยาวเลยนะเมื่อคืน จากตรงจุดนี้ฮะ ไปถึงตรงมุมรถตู้ เมื่อคืนเนี่ยนะถึงมุมรถตู้ นะครับฝนเฮ้อมาก็มาต่ออยู่ตรงศาลาได้เมื่อคืน ถ่ายรูปกับ น้องต้นข้าวนะโอ้นะ แม้ฝนตกก็ไม่ถอยนะ สู้กันเต็มที่เลยนะถ่ายรูปครบทุกคนนะเมื่อคืน บางคนก็ว้าย <laughs> ตัวแถวยาวจังเลย <laughs> บางคนเขา แต่เขาก็รอนะรอ นะรอให้ถ่าย ครบทุกคนนะเมื่อคืน นะ FC ก็รอคนให้ถ่ายก็รอนะ ฝนตกมาก็ย้ายไปโยงศาลายาวทางโน้นนะ ถ่ายกันเมื่อคืน โอ้โหสนุกสนานกันเลยทีเดียวนะฮะ เอาเช้าแล้วครับแอดก็ติดฝนยันสว่างเลย เลยไม่ได้กลับบ้านเมื่อคืน นอนศาลาวัดกับพี่กิตินะฮะพอดีไม่ได้เพื่อนใหม่คือพี่กิติ หรือลุงกิติของเรานี่แหละนะฮะ แกก็ เป็น ยังไงคือ มาถ่ายคลิปเนาะ มาถ่ายคลิป ที่งาน นะครับ เห็นแก หลายๆงานเหมือนกันนะงานวันเกิดก็เห็นก็จำแกได้นะ วันเกิดน้องต้นข้าวนะ แกก็มา แต่วันนี้แก จะพักอยู่ที่นี่นะแกมาจากลพบุรี แต่ว่าถ้าเดินทางไปที่การก็ไม่คุ้มค่าน้ำมันแกว่างั้น แกอยู่นี่ก่อน เดินทางกลับลพบุรี เอาเราก็เดินทางกลับครับ วันนี้ก็ง่วงนอนมาก <laughs> ง่วงนอนมากนะฮะ เพราะว่า ฝนตกนะฮะ กว่าจะหลับได้ นี่ฮะ บรรยากาศหน้าเวที โอ้มีการจองชื่อไว้ด้วย <laughs> โอ้ ตากฝนนะครับ รู้สึกจามแล้วนะตอนนี้ อ้าว บรรยากาศก็ครื้นเครงสนุกสนานครับ แม้ฝนจะตกปรอยๆ และตกหนักเมื่อคืน นี่คือสภาพบรรยากาศเช้านี้ฮะ แอดมานานอนวัด <laughs> ติดฝน กลับบ้านไม่ได้ ไปเดินทางกลับฮะ เราก็เดี๋ยวรถติด หาเจอกันใหม่นะพี่กิตินะ ดีด้วยพี่กิตินอนเป็นเพื่อน <laughs> เนี่ย บรรยากาศเช้านี้คึกคักเลย โอ้ เหลือรถผมคนเดียวจอดอยู่ตรงนี้นะฮะ ตากฝนอยู่ เช้าแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่ครับ